ก็ต้นกราบสวัสดีพี่น้อง YouTube และ Facebook ทุกท่านนะ นี้มีของ เล่นมารีวิว ก็เป็นสว่านไร้สาย i max นะฮะ จริงๆก็ซื้อได้สักพักกันแล้วครับ ก็ สามสี่ วันก็ลองไปงานสองงานไปลองทดสอบ มาก่อนแล้วก่อนที่จะมารีวิวนะครับ ก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นรีวิวการใช้จริงก็ได้ครับ วันนี้ก็มาลองเจาะลองวัดแบตเตอรี่ให้ดูด้วยนะฮะ อันนี้ได้มาในราคาในเว็บ อ่า Shopee มัน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เอ้ย หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า บาท แล้วก็บวกค่าส่งก็ หนึ่งพันหกสิบสอง บาทนะครับ หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง บาทนะ ก็ออกมาอันนี้ก็มันจะเป็น คู่มือคำแนะนำแล้วก็เป็นใบรับประกันคุณภาพนะ จริงๆอยู่อยู่ในกล่องตรงนี้นะครับ อ่ะมาดูสว่านกันเลย อ่ะเดี๋ยวลืม ก็มันก็จะแถมชุดไขควงครับ เอส สอง ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวมาแล้วก็ แขนอ่อนนะ แล้วก็ ดอกสว่านนะเจาะปูนเจาะเหล็กนะครับ ก็ขี้ขี้หลุยถ้วยมาก ก็ข้อมูลเชิงเทคนิคของสว่านรุ่นนี้นะ ก็ความเร็วรอบสูงสุดก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ รอบนะครับ แล้วก็มีแรงบิดสูงสุดที่ สิบห้า นิวตันเมตรนะครับ อ่าก็หัวจับของสว่านนี่ก็คือ อ่าจับได้ใหญ่สุดคือ สิบ มิลลิเมตรนะครับ อ่า เป็นสว่านสามระบบนะครับ มาดูกันเลยครับ ปั๊บนะฮะ เปิดมานะฮะ ดูนะฮะ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจาะปูนสอง เจาะไม้สองก็เจาะเหล็กนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญแถมบล็อกยิง เบอร์แปดมาด้วยครับ ไปยิงหลังคา แล้วก็มี แนวขันเนาะ อีกอีกอีก อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวด้วยกันครับ เป็นขันสกรูนะฮะ แล้วก็แขนอ่อน อันนี้ใช้งานได้ดีและจริงด้วย มันใช้ดีจริงๆ ผมลองใช้แล้ว นะ แล้วก็ข้างในกล่องครับ ก็จะให้แบตเตอรี่มาสองลูกนะครับ นี่นะครับ อ่า แล้วก็ที่ติดมา ครับ แล้วก็ ที่ใส่กับเอวนะฮะ แล้วก็ที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จเป็นแบบแจ็คเสียบลงไปนะครับ ที่ชาร์จตรงนี้จะเป็น output แค่ ศูนย์จุดสามห้า แอมป์เองนะครับ ไม่ถึงหนึ่งด้วย ปกติพวกไอ้โทรศัพท์จะเป็นหนึ่งถึงไม่ก็สองนะครับผมขออนุญาตเก็บกล่องนะ แล้วก็มาดูตัวสว่านสว่านนะ ตรงนี้นะโคตรเท่เลยมี ที่วัดระดับน้ำมาด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นสว่าน อ่าสามระบบยี่สิบสี่โวลต์นะฮะ สามารถเจาะน็อตขันสกรูได้แล้วก็เจาะเจาะรูได้แล้วก็กระแทกก็ได้นะครับ ตรงนี้ในโหมดของ สกรูนะครับ ตรงนี้จะใช้ได้นะครับ มีตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดนะครับ เป็นแรงบิดนะครับ อ่า แล้วก็มีอันนี้เกียร์หนึ่ง อันนี้เกียร์สองครับ อ่า ก็มี มีตรงนี้นะฮะ อันนี้บอกหนึ่ง มีสามขีดนะครับ อันนี้คือไฟ ไฟยังเต็มอยู่นะครับ มา แล้วก็ ที่หลายๆคนอยากทราบก็คือว่าแบตเตอรี่มันเขียนว่ายี่สิบสี่โวลต์ใช่ไหมครับ แต่ว่าจริงๆจะได้เท่าไหร่ วันนี้ผม มาวัดให้ดูนะฮะ อ่า ปรับย่านวัดไปที่ วี ดี ซี เนาะ วัดกันดู นะฮะ ก็วัดจริงครับ ตัวเลขที่วัดจริงได้ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ เอ้ย ยี่สิบ โวลต์ ยี่สิบจุดสามเจ็ด โวลต์นะครับ อ่ะ ลองอีกเทื่อนึงก็ได้เพื่อความแน่ใจเอา วานบ่แท้เอา range เหมือนเดิมครับ ก็ได้ ยี่สิบ โวลต์นะ ก้อนนี้ผมชาร์จเต็มแล้วเด้ อ่ะ โอเค แต่เขียนไว้ ยี่สิบ แต่ว่าได้ประมาณ เอ้ย เขียนไว้ ยี่สิบสี่ ได้ ยี่สิบ ก็ถือว่าน่าเกลียดไหม ก็มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าต่างครับ เห็นไหมฮะ แรงครับ อันนี้คือ ความรู้สึกบอกได้เลยว่า เทียบกับบอสได้เลย แบบเวลากดดูนะครับ ความรู้สึก ฟีลลิ่งในการกด แต่ว่า ผมจะลองเจาะให้ดูนะครับ อ่า เอา ตอนแรกแล้วก็เป็นเจาะไม้แล้วกันนะ เจาะไม้เจาะเหล็กนะ ผมใช้ดอกเดียวกันเลย เขาบอกว่า รุ่นเนี้ย ที่ผมไปดูรีวิวเนาะ เขาบอกว่ามัน หัวจับมันลื่น มัน มันชอบหลุดจริงไหม ผมว่าไม่จริงครับ คือต้องขันให้แน่นนะครับ นะครับ มันจะดังแก๊กหนึ่งนะฮะ อ่า มาเจาะกันเลย เดี๋ยวผมจะ เจาะไม้ ไม้อะไรดีวะ ไม้ยางก็ได้ อ่ะ มาชมกันดู ดูนะ ไป อ่ะ ผมเจาะตรงนี้เลยก็ได้ อ่า นี่เจาะเกียร์หนึ่ง ทีนี้ดูเกียร์ เกียร์หนึ่งครับ อันนี้คือเกียร์หนึ่งฮะ มันจะหมุนช้า อ่า ดูเกียร์สองดูอีกทีนะครับ อันนี้เป็นไม้เนื้อแข็งนะฮะ ย้ำว่าไม้เนื้อแข็งนะ ผมว่ามันจวดอยู่แต่ว่า ดอกมันกากนะครับ ดอกที่มันให้มาเอาเดี๋ยวเจาะไม้ยางให้ดู อ่า ก็โอเค ทีนี้หลายคนอยากรู้ว่ามันเจาะเหล็กได้ไหมใช่ไหมฮะ ดูกัน ใช้ดอกเดิมนะครับ ดูนะ ดอกเล็กต้องใช้รอบต่ำไม่ มันต้องใช้รอบสูง กูพูดผิด เห็นไหมฮะ เอาอีกรูอ่า เห็นไหม สองรูอย่างแจ่มอ่ะ ก็เจาะได้นะฮะ แต่ว่าดอกที่มันให้มานี้ไม่ประทับใจเท่าไหร่ มันกากอย่าง เจาะไม้เจาะปูนผ่านไปแล้วนะฮะ ก็ต่อไป อ่ะ ต่อไปผมจะเจาะปูนให้ดูนะ นะ ปรับไปที่รูปค้อน แล้วก็นำสบายสบายกระแทกแรง ยอดบายพี่สาวนะ เนี่ยเจาะได้ อ่ะ มาสรุปกันเลยแล้วกัน ก็เอาง่ายๆเลยนะ คือสว่านมันเป็นสว่านที่ผมประทับใจมากเลยมัน ผมว่ามันใช้ดีนะ เอาไหนสิอ่า ก็สว่าน ผมถ้าสิบดาวผมให้สัก แปดจุดห้า แล้วกันครับ ก็ที่เหลือก็เนี่ยมันไม่ได้ ยี่สิบสี่ โวลต์นะ ผมก็เลยหักคะแนนเข้าไป ส่วนกันเรื่องเป็นเป็นเรื่องกระแทก เรื่องกระแทก เรื่องเจาะไม้เจาะปูนก็โอเคนะครับ เจาะปูนถ้าถามว่ามันจะเทียบกับสว่านโรตารี่ได้ไหม มึงฟันเอาเด้อครับ เพราะว่ามันเนี่ยเป็นสว่านแบตนะครับ กับสว่านโรตารี่ ก็คือการใช้งานลักษณะงานก็แตกต่างกันอยู่แล้วครับ มันจะไปเทียบกันขนาดนั้นก็ไม่ได้ แต่ถ้าถามว่าอ่าผมไปทำไฟเนาะ ผมเจาะบล็อกเจาะอะไรแค่ อ่ะ ดอกประมาณเนี้ย เจาะ ฝังฟุกแบบนี้ได้ไหม ได้ครับ ยิงอลูซิ่ง ยิงเกลียวปล่อยยิงอะไรสบายได้หมด อ่า โอเคนะครับ มันใช้ได้ คุณอย่าเอาไปเปรียบเทียบกับ เฮ้ย แม่งกระแทกไม่เลเลยอ่ะ เหมือนสว่านโรตารี่อ่ะ มึงฝันแล้วนะครับ แล้วก็เจาะไม้กับเจาะเหล็กเนี่ย มึงจะเข้าไม่เข้าอย่าโทษสว่านนะครับ คืออยู่ที่ดอกมึงด้วยนะ มึงต้องดู อ่า ถ้าดอกมึงกากแม่งก็กากเลยเป็นปีเลย อ่า กูใส่ จะยิงให้ดู อืม อ่า อ่า ดูดูดูไป ที่จริงมันไม่ได้คลายง่ายขนาดนั้นนะครับ คนที่บอกว่าคลายเนี่ย เป็นเพราะเขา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 ขันไม่แน่นนะครับ พอหมุนมาสักระยะหนึ่งแล้วก็มันจะดังสักแก๊กหนึ่งเนี่ย ก็คือแน่นแล้วนะครับตัวนี้ อ่า ก็ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กับช่องปารักชาแนลนะฮะ อ่า เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ ก็คลิปหน้าผมจะทำอะไรก็รีวิวอะไรก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ